ลูกไม่ต้องตกใจนะนาคี เหมือนกับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะลูกเนาะลูกไม่ได้หลับไม่ได้นอนลูกไม่ต้องกลัว ที่เห็นพ่อมาอยู่เคียงข้างลูกคือพญางูใหญ่นะลูกนะ ลูกไปไหนพ่อติดตามลูกตลอดนะลูกนะ ลูกอย่ากลัวพ่อเลย แค่ลูกหลับเสี้ยวนาที5 นาที10 นาที ถ้าพ่อให้ลูกเห็นครึ่งหลับครึ่งตื่นนะลูกนะอย่าตกใจพ่อมาคุ้มครองลูกพ่อเป็นห่วงลูกนะลูกนะถึงเวลาของลูกแล้วนะลูกนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะนาคีนะ นาคีอย่าไปซื้อนะลูกนะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางช่อง YouTube เขาซื้อนะลูกนะ เราซื้อไม่ได้นะนาคีอย่าทำผิดกฎนะลูกนะ พ่อไม่ให้ลูกซื้อนะลูกนะ พ่อจะให้ลูกเรื่อยๆนะ พ่อไม่จำกัดว่ากี่งวด พ่อจะให้ลูกเรื่อยๆ ถึงแม้จะมีเข้ามีหลุดแต่พ่อก็จะให้เรื่อยๆ จนกว่าชีวิตนาคี ตราบใดที่นาคีมีชีวิตอยู่พ่อก็จะให้ลูกตลอดนะลูกนะ อย่ากังวลอย่าท้ออย่าเหนื่อย สู้ต่อไปนาคีลูกของพ่อ ลูกจงเป็นเพชรเม็ดงามให้ได้นะลูกเนอะถือศีลภาวนานะลูกนะ เดี๋ยวลูกก็จะรู้ ลูกจะมีหูทิพตาทิพเองนะลูกนะ ตอนนี้เอาเลขธูปไปก่อนเนาะงวดนี้วันที่22ตรงกับวันอาทิตย์ เป็นวันไหว้ผลไม้9อย่าง พ่อดีใจ พ่อยินดี เริ่มปิติกับลูกนะลูกนะ ถึงวันเวลาของเจ้าแล้วนะนาคี ปฏิบัติ ปรนนิบัติพัดวีแม่สวดมนต์ปฏิบัติรักษาศีลภาวนาควบคู่ไปนะลูกนะ อย่าท้ออย่าเหนื่อย ให้มีสติ ให้มีสตินะลูกนะ ไม่ต้องกลัวพ่อลูกไม่ต้องกลัว ต่อไปลูกก็จะชินพ่อจะให้ลูกเห็นบ้าง โดย ในการหลับของลูกครึ่งหลับครึ่งตื่นนะลูกนะ เดี๋ยวลูกจะรู้อะไรอีกเยอะนะนาคี ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งหรอกลูกทุกวันนี้นะ ลูกยังไม่ได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้อยู่ที่ตัวพ่อ พ่อจะให้เลขธูปอยู่ที่พ่อนะลูกนะ พ่อแค่ขอผ่านร่างลูก สวดมนต์ภาวนา นั่งกรรมฐาน แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ให้พ่อ ให้สัมภเวสี ให้เจ้ากรรมนายเวรนะลูกนะ ชีวิตลูกจะได้ดีขึ้นนะลูกนะ พ่อขอออกจากร่างลูกนะลูกนะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ แม่ครูนะครับท่านก็ได้จุด ธูปนะครับบอกกล่าวพ่อปู่พญางูใหญ่นะครับหรือปู่พญานาคองค์ดำแสนสิริจันทานะครับซึ่งแม่ครูก็ เคารพบูชานะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับวันนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ FC หลายๆท่านก็ รอนะครับติดตาม แม่ครูนะครับ รอ ว่าแม่ครูนะครับท่านจะปล่อยเลขเด็ด ทางเลขธูปนะครับผ่าน ทางช่องอำพลเมื่อไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาถามแม่ครูนะครับให้ชัดๆเลยว่าแม่ครูจะปล่อยตัวเลขวันไหนนะครับแล้วก็ ก่อนจะ แม่ครูจะบอกนะครับวันนัดนะครับที่แน่นอนก็อยากจะถามแม่ครูวันนี้ว่าแม่ครูเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วได้ฝันเห็นปู่ไหมครับแม่ครู
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ พี่อำพล channel น้องแนน channel นะคะที่ได้เดินทางมาหาแม่ครูอีกครั้งนะคะ แม่ครูได้ฝันจ้ะ นอนไม่ถึง10 นาทีเมื่อ3 คืนที่ผ่านมานะคะ ฝันว่าแม่ครูได้นั่งที่หน้าตำหนักแล้วมี องค์พ่อปู่พญางูใหญ่ มาคดอยู่ข้างๆแม่ครูแต่แม่ครูก็ไม่กลัวนะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร คือแค่นั้นแม่ครูก็ตื่นเพราะว่าแม่ปลุกให้พลิกตัวให้ค่ะ นี่แหละที่แม่ครูได้ฝันแค่นี้เลยแต่หวยยังไม่ได้นะคะ ต้องรอวันที่22นะคะพี่อำพล
ครับ
วันอาทิตย์เป็นวันไหว้ผลไม้9 อย่าง ที่หน้าตำหนักปู่องค์ดำปู่ ดำแสนสิรินาคราชเนาะปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา องค์ปู่ศรีสัตนาคราชแล้วก็ องค์พ่อจตุคามรามเทวังนะคะ ได้แจ้งให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทราบ นะคะ
ก็ในวันที่ 22 กันยายน ปี 2567 นะครับเป็นวันนัดที่แน่นอนเลยเพราะว่าแม่ครูตั้งใจไว้นะครับวันที่ 22 กันยา 67 นี้ท่านจะไหว้ผลไม้ 9 อย่าง แล้วก็ จุดเลขธูปนะครับขอตัวเลขกับพ่อปู่พญางูใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธนะครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับซึ่งแม่ครูก็ได้ขอมา2 งวดติดๆนะครับไม่พลาดเลยนะครับก็อยากจะถามแม่ครูว่า แม่ครูฝันว่าอาจจะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับเพราะว่าแม่ครูไม่ค่อยได้นอนอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะครึ่งหลับครึ่งตื่นจ้ะแต่ก็ไม่กลัว
ต้องดูแลคุณแม่
ไม่กลัวเลย
แม่ครูคิดว่าพ่อปู่พญางูใหญ่มานั่งข้างๆเป็นรูปงูเลยเป็นงูเลย
ใช่เป็นงูเลยสูงเหมือนเท่าหลังคาบ้านนั่นแหละจ้ะ ชูคอเหมือนในรูปอย่างนี้เลยจ้ะ ลักษณะแบบนี้เลย
คือถ้าท่านชูขึ้นก็จะสูงท่วมหลังคาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใน
แม่ครูก็นั่งเหมือนตัวเล็กนิดเดียวน่ะมองไปอย่างนี้คือตัวใหญ่มาก
อ๋อสูงเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแม่ครูคิดว่าพ่อปู่มาหาแบบนี้ท่านจะมาบอกอะไรบ้างครับแม่ครู
ใช่
มาบอกว่า
เหมือนมาให้แต่สิ่งดีๆอ่ะเหมือนมาคุ้มครองอ่ะ เหมือนว่าปรารถนาขออะไรคือแบบว่าจะเปิดให้อย่างนี้นะจ๊ะ นะแม่ครูสื่อเหมือนพูดเหมือนแม่ครูเหมือนว่าจิตใจแม่ครูเหมือนดีขึ้นอย่างนี้น่ะคิดแต่สิ่งดีๆว่า พ่อพญางูใหญ่จะมาช่วยอย่างนี้นะจ๊ะ ทางโชคทางหวยอย่างนี้แหละเนาะ
มา
คิดแบบนี้แหละเพราะว่าปรารถนาตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็หลังจากฝันแล้ว มีความ แบบเหมือนกับว่าแม่ครูไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะจากนี้ไปเหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องแม่ครูตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จากนี้ไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับคือรับรู้ได้เลย
ใช่รับรู้ได้เลย
แล้วก็ เลขธูปที่จะจุดในวันอาทิตย์นี้ ก็แม่ครูก็อธิษฐานขอพ่อปู่เหมือนเดิมเนาะอย่างที่เคยขอ
ใช่ค่ะก็เลขธูปพี่นั่นแหละหอบมาจ้ะ
ครับ
หอบเป็นกระปุกมาเลยจ้ะ
ก็แม่ครูก็อธิษฐานหยิบเอาเนาะ
ใช่ค่ะ
2 วันที่ผ่านมาก็
ก็อธิษฐานหยิบเอาไม่ได้ว่าหยิบเลยนะคะ
ครับแล้วก็มี FC หลายท่าน บอกว่าทำไมแม่ครูไปจุด เลขธูปใส่เทียน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันก็รู้ว่าร้อนล้มแต่อยากจุดไปแบบนั้น
แต่ อยาก โอ้ นี่คือ
จะเอาผลไม้หรือจุดตรงไหนก็ได้แต่ ไม่จุดค่ะ
แม่ครูอยากจุดตรงนี้
จะจุดตรงนี้ก็ได้ที่จุดเยอะแยะ จ้ะ
แต่ว่าตรงที่แม่ครูจุดใส่เทียนทุกๆครั้งเนี่ย แปลกนะครับเหมือนลาวปาฏิหาริย์นะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นงวดแรกเนาะงวดก่อนหน้านั้นที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก06 เลขที่จุดได้คือ
ใช่ค่ะ 76
176 แต่ว่าอยู่ดีๆพ่อปู่ลบจาก7เป็น0ได้ไงทุกคนยังงงผมยังอึ้งนะครับ
ทำไมถึงได้เลข7 เปลี่ยน 0 ได้ยังไง
อึ้งแล้วก็งวดที่ผ่านมา
พากันอึ้งทั้ง 3คนเลยมองหน้ากัน
ใช่ครับ อึ้ง
งง
แล้วงวดที่ผ่านมานะแม่ครู
ใช่ค่ะ
เลขจริงๆแล้วที่จุดก็คือ189นะ
ใช่ค่ะ 189
อยู่ดีๆพ่อปู่ก็ลบตัดครึ่งให้เลยหายไปเลยเหลือเป็นเลข 3
หายไปเลย 3แล้วก็9เป็น 7 39
เป็น 739ครับเป็นเลข7เลยครับ
เป็นเลข7เลย
7เป็น789กลายเป็น 739แล้วก็ที่สำคัญแม่ครูก็
739
ไม่รู้มีความรู้สึกยังไงนะครับแม่ครูบอกว่าน่าจะมาตัว37ในคลิปนะครับท่านผู้ชมสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับไม่ใช่ว่า หวยรัฐบาลออกไปแล้วอำพล channel มาพูดอย่างนั้นนี้ไม่ใช่นะครับคือ
ไม่ใช่อยู่ในคลิปนั่นแหละค่ะ
อยู่ในคลิปทั้งหมดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาสามารถย้อนดูได้นะครับเราเสนอข้อเท็จจริงนะครับตามที่เห็นนะครับ คือ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็แม่ครูก็ฝากดีใจกับ FC ด้วยเนาะงวดที่ผ่านมาบางคนก็ได้โชคไม่ได้โชคก็อย่าเพิ่งท้อนะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อยู่ที่ดวงนะคะพี่
ใช่ อยู่ที่ดวง
ใช่อยู่ที่ดวงที่บุญที่วาสนาของคนนะคะ
ครับ แล้วก็ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็คือรอติดตามชมได้เลยนะครับแม่ครู
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าจะต้องเป็นวันอาทิตย์แล้วก็จะท่องปล่อยตัวเลขในวันนั้นเนาะโดยการจุดเลขธูป
ใช่ค่ะ
นะครับก็ให้ FC รอนะครับแล้วก็ FC นะครับหลายๆท่านถามมานะครับอยากจะร่วมซื้อผลไม้กับแม่ครูแล้วก็วันนั้น เลขบัญชีอาจจะไม่ชัดเบอร์โทรอาจจะไม่ชัดนะครับวันนี้น้องแนนเขียนให้ใหม่อ่ะแม่ครู
ไม่ เขียนตัวเล็กไป
รบกวนตัวเล็กไป
เอาตัวใหญ่ๆนะคะ
นะครับชัดเจนเลยนะครับไม่ต้องใส่แว่นขยายวันนี้ นะครับ
น้องแนนจัดให้ค่ะ
ครับ นะครับก็ สำหรับเบอร์ไลน์นะครับก็เป็นเบอร์โทรของแม่ครูเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเราเมมตัวเลขเบอร์โทรเข้าไปก็จะขึ้นไลน์แม่ครูได้เลย
ค่ะ
นะครับก็จะเป็น088นะครับเบอร์โทรแม่ครูมีเบอร์เดียวนะครับถ้าเป็นเบอร์อื่นไม่ใช่นะครับเป็นการแอบอ้าง0886867413นะครับอันนี้คือเบอร์โทรของแม่ครูนะครับส่วนเลขบัญชีนะครับที่จะร่วมซื้อผลไม้ไหว้นะครับในวันอาทิตย์ที่22นะครับกันยายนปี2567นะครับเป็นธนาคารธกสนะครับ020 005 114 624นะครับเป็นธนาคารธกสนะครับเลขที่ บัญชีธกสนะครับส่วนชื่อบัญชีก็คือลัดดาหงสมศรีนะครับมีเพียงบัญชีเดียวนะครับถ้ามีคนแอบอ้างว่า ฝากให้แม่ครูลัดดาไม่ต้องนะครับเพราะว่าแม่ครูลัดดามีบัญชีเดียวนะครับคือธกสนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เหลืออีกแค่3วันเนาะ
ใช่ค่ะ
อีกแค่3วันวันนี้พฤหัสเนาะ
จ้าศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ ก็เป็นวันอาทิตย์
จ้ะ
นะครับก็3วันนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามแล้วก็รอลุ้นตัวเลขกับแม่ครูลัดดา
ใช่ค่ะแม่แม่
นะครับ
F พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดอยากมาร่วมก็มาได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านอะไรแม่ครูเชิญชวนหน่อยครับ
อยู่บ้านแซะซอหมู่4ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บ้านแซะซอ
จ้ะ
ตำบลสนวนนะครับอำเภอห้วยลาด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
คือ มาตามที่อยู่นี้ก็เจอเลย
เจอเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าเข้ามาไม่ถูกก็ลองถามดูก็ได้มาบ้านแซ่ซอก่อน
ใช่ค่ะมาบ้านแช่โซก่อน
ถามว่าบ้านแม่ครูรัตดาอยู่ตรงไหน
แม่ครูรัตดาจ้ะ
นะครับก็มาได้นะครับในวันอาทิตย์นะครับเผื่อจะได้ตัวเลขสดๆร้อนๆไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับไปเสี่ยงโชคเนาะ โอเคนะครับขอบคุณแม่ครูมากๆเลยนะครับ สุดท้ายแม่ครูมีอะไรจะฝากถึง FC เกี่ยวกับตัวเลขงวดนี้ไหมครับ แล้วก็อวยพรให้สักหน่อยนึง
ขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้เพราะตัวเลขยังไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอเค
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะสวัสดีช่องพี่อำพล channel ลูกแนน channel นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ได้ร่วม มีจิตใจศรัทธา ช่วยเหลือ ซื้อผลไม้9อย่าง แล้วก็กับข้าวเนาะพี่อำพล
ครับ
ที่จะได้ต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ครูบาอาจารย์ ช่อง YouTube ที่จะเดินทางมาที่บ้านแม่ครูลัดดามาร่วม ทำพิธีไหว้พ่อปู่ พญางูใหญ่ องค์ปู่พญานาค ทุกตระกูล เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อผมหอมแม่หมวยนางนี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏิจักรวาลนะคะพูดแล้วตื้นตันใจ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC มากนะคะ ที่มีจิตใจศรัทธา เมตตาแม่ครูผู้น้อยคนนี้ ให้แม่ครูได้มีเงิน เพื่อจะเอาไปซื้อผลไม้มาไหว้ องค์พ่อปู่หน้าตำหนัก แล้วก็ปู่แปดศอก แม่ครูขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ งวดที่จะถึงนี้ก็ขอให้มีโชค มีลาภมีเงินมีทอง ให้แม่ครูมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนไป เป็นแสนเท่าล้านเท่านะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
นะครับฟังเรื่องราวของแม่ครูแล้วก็รู้สึกมันจุกในอกจุกในใจนะครับคือ ไม่คิดว่าแม่ครูไม่คิดเลยว่า จากที่แม่ครูต้องอยู่ลำพังนะครับดูแลคุณแม่วันหนึ่ง นะครับเหมือนได้เกิดใหม่นะครับ ที่ช่องอำพลมาถ่ายคลิปแม่ครูแล้วก็ ทำให้เลขพ่อปู่นี่เข้าหวยรัฐบาลถึง2 งวดรู้สึกมีความหวัง ดีใจมากๆที่เหมือนกับว่าแม่ครูกำลังพบแสงสว่าง นะครับเหมือนฟ้าหลังฝนนะครับ คือแม่ครูอยู่ในความมืดมาตลอดเลยนะครับก็ เป็นบุญของช่องอำพลด้วยนะครับที่ปู่เทพนะครับท่านแนะนำปู่เทพห้วยทับทันนะครับ ปู่เทพห้วยทับทันนะครับท่านแนะนำให้ช่องอำพลนี่
เป็นครูบาอาจารย์
มาถ่ายชีวิตแม่ครูลัดดาให้หน่อยเพราะแม่ครูลำบากมากนะครับช่องอำพล channel ต้องกราบขอบพระคุณปู่เทพห้วยทับทันเป็นอย่างมากเลยที่วันนี้ได้มารู้จัก ความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิตของแม่ครูจริงๆนะครับรู้สึกว่าช่องอำพลเห็นใจทางแม่ครูลัดดามากๆแล้ว ก็วันนี้ก็มาถึงนะครับแสงสว่างแม่ครูก็เริ่ม สว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ FC รู้จักแม่ครูมากขึ้นแล้วก็ความช่วยเหลือ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็มาถึงแม่ครูทำให้แม่ครูเหมือนไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะครับ จากนี้ไปก็ขอให้ชีวิตแม่ครูดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ FC นะครับที่ติดตามแม่ครูลัดดาก็ขอให้มีแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแม่ครูลัดดามากๆเลยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตแม่ครูแล้วก็นัดวันในการปล่อยตัวเลขทางเลขธูปนะครับในวันที่ 22 กันยายนปี 2567 นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ